ขอน้อม รำลึกนึกถึงท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสดินทโรด้วยความเคารพบูชา ขอโอกาสพระเถรานุเถระเพื่อนพระภิกษุสามเณร เจริญพร ญาติโยม สาธุชนทุกท่าน ที่ได้เดินทางมาทำบุญใส่บาตรถวายภัตตาหารณ วัดศรีรัตนธรรมาราม ในวันสงกรานต์ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อนุโมทนากับคณะเจ้าภาพ ถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลน้ำปานะ ได้แก่หนึ่งสถาบันพลังจิตานุภาพสาขาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาในเครือดร.ณรงค์ทัศนนิพันธ์ สอง สถาบันพลังจิตานุภาพสาขาสองร้อยห้าสิบสี่ วัดสุทธิวราราม สาม แพทย์หญิงแววตาแพทย์หญิงผานิตาคุณพานุ หลูอารีสุวรรณ สี่ คุณวรรณาเกิดเกียรติสุดา ทำบุญในวันคล้ายวันเกิดเด็กชายฉันทวัฒน์ เด็กหญิงประภาวีอนันต์ขวานิช ห้า อากงนำชัยอาม่ากมลพันธ์บุญชูใจและครอบครัว หก คุณสายฝน โกสุมบงกฎ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อชาวทิมไทย เจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้าและน้ำปานะ หนึ่ง คุณภัครัตน์ ภพธัญรัตน์และครอบครัว ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับนายมงคลประทีปแสนสุข สอง คุณวรภพ ทักษะพันธ์ วันนี้พระสงฆ์ รับบิณฑบาตจำนวน สี่สิบสาม รูป สามเณร ห้าสิบสี่ รูป ฆราวาส หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ท่าน
สา
สา
ธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
อันนี้พระเณรรวมกันได้ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด รูป แต่ไม่สู้โยม โยม หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ <laughs> อนุโมทนากับ ญาติโยมทุกท่าน เห็นแล้วก็นึกถึงหลวงพ่อ วันที่ท่านรับบาตรก็ดีหรือแม้กระทั่งวันสงกรานต์ ตอนหลวงพ่อปีแรกๆเนี่ยหลวงพ่อท่านจะ ลงให้โยมส่งน้ำ ถ้าเกิดปีแรกเลยเนี่ยท่านจะนั่งรถ นั่งรถแล้วโยมเหมือนกับรถขบวน โยมก็เคลื่อนหลวงพ่อไป โยมก็อยู่สองฝั่ง แล้วก็ส่งน้ำนะส่งน้ำหลวงพ่อ แล้วก็พระเณรก็เดินตามอะไรส่งน้ำ เนื่องในวันสงกรานต์ เช่นเดียวกับวันนี้ที่ วัดศรีรัตนธรรมาราม เราก็จัดกิจกรรมเนื่องในวันสงกรานต์ โยมไม่ไปไหนยังไม่มีแพลนจะทำกิจอื่นใดก็เจริญพร เชิญอยู่ด้วยกัน ช่วงเช้าเราก็ทำบุญใส่บาตร สวดมนต์นั่งสมาธิ ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณร เสร็จแล้วก็เจริญพรเชิญ รับประทานอาหาร ทางวัดเราจะเตรียมอาหารไว้ให้เป็นข้าวต้มบ้าง ภัตตาหารที่ คาโลเสสังมังคลายาจามิ พระท่าน พิจารณาพระท่านแจกพัดเมื่อกี้ ยะเกพันเตสังโฆภัตตาหารที่ญาติโยม ถวายมาให้กับพระ ส่วนหนึ่งก็เป็นของพระ ซึ่งพระท่านได้พิจารณาภัตตาหารแล้ว ท่านก็ใส่ไว้ในบาตรของแต่ละรูปในส่วนแรก ส่วนที่สองก็เป็นของสามเณร สามเณรก็ได้พิจารณาภัตตาหารแล้วก็ใส่ในบาตร ส่วนต่อไปก็เป็นของฆราวาส ที่จะพิจารณา ดังนั้นโยมก็ทานอาหารมีข้าวต้มมีภัตตาหารอาหารต่างๆนะที่ทางวัดจัดเตรียม ในช่วงเช้า ในช่วงสาย พิธีเราเก้าโมงครึ่ง เราจะมีพิธีบำเพ็ญกุศล ให้กับ คุณลุงเชา พระอาจารย์ได้แสดงพระธรรมเทศนาท่านใดไม่ได้ไปไหนก็ เจริญฟเจริญพรฟังพระธรรมเทศนาได้ที่เนี่ยที่อาคารปราสาททองโอสถ ในช่วงบ่าย ที่จริงปีที่แล้วเนี่ยเราแห่บ่ายสองโมง พอแห่เสร็จรอบเดียวพระมหาเจดีย์ โยมเปียกหมดเลย ไม่ได้เปียกเพราะสงกรานต์นะเปียกเพราะเหงื่อ เพราะว่ามันร้อน ก็เลยเลื่อนปีนี้ก็เลยเลื่อนไป ตั้งขบวนบ่ายสามโมงครึ่ง แล้วก็จะแห่กันตอนบ่ายสี่โมง แห่รอบอุโบสถกลางน้ำรอบพระมหาเจดีย์กลางกลางน้ำหนึ่งรอบ คณะเจ้าภาพ ที่รับเป็นเจ้าภาพ กองผ้าป่า เราก็จะร่วมกันแห่มีนางรำมี เนี่ยขบวนที่ตั้งอยู่ข้างหน้าศาลาปราสาททอง มีพระพุทธรูปมีพระบรมสารีริกธาตุ อธิธาตุ หลวงพ่ออธิธาตุหลวงปู่มั่น หลวงปู่กงมา แล้วก็ สัญลักษณ์แห่งสงกรานต์ปีนี้ นะก็คือ ควาย นะแล้วก็มีนางสงกรานต์โยมชูชาติทำควายไว้ให้ นะ ก็จะแห่กัน เป็นประเพณีนิยม ชาว บางฉลงเนี่ยแห่กัน เป็นประเพณีนิยมแล้วก็ตั้งแต่สมัย หลวงพ่อท่านยังอยู่ แล้วก็มีจัดพิธีแห่ ท่านก็นั่งรถกอล์ฟมาชมมาดูขบวนแห่ ก็ให้เข้ากับประเพณีก็คือเนื่องในวันสงกรานต์ แล้วก็เป็นบุญเป็นกุศล ให้ญาติโยมได้พากันบำเพ็ญมหาทานมหากุศล ร่วมกัน หลังจากแห่รอบหนึ่งรอบเสร็จแล้วเราก็เข้าไปถวาย ผ้าป่าร่วมกัน แล้วก็พระอาจารย์ให้ เขาทำใบอธิษฐานจิต หมายถึงว่า ใบอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษ เนื่องในวันสงกรานต์ เราก็ไปเขียนอุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับ มีปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องต่างๆคณะสงฆ์พระสงฆ์ก็จะได้ อุทิศส่วนกุศลพิจารณาบังสกุลให้กับท่านเหล่านั้น เนื่องในวันสงกรานต์ ดังนั้นก็ร่วมบุญ กุศลร่วมกัน พระอาจารย์ตั้งไว้ ร่วมกันทอดผ้าป่ามหากุศลเพราะว่าหลวงพ่อพาทอดตั้งแต่ท่านยังอยู่วัดศรีรัตนธรรมารามเราเนี่ย ทอดผ้าป่าปีละครั้ง หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งก็คือวันที่สิบสามเมษายน หลวงพ่อเป็นองค์ลงมารับผ้าป่าด้วยองค์ท่านเองตั้งแต่ท่านยังอยู่ และทีนี้พอมาท่านไม่อยู่แล้วเราก็ยังปฏิบัติเป็นธรรมเนียมปฏิบัติคือการทอดผ้าป่าหนึ่งปีหนึ่งครั้ง ปีนี้กำหนดไว้ ร้อยสามกอง โยมจองกันไปจองกันมาตอนนี้ได้ ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบกอง นะก็เรียกว่า เกินเป้า เกินเป้าที่ตั้งไว้ ตอนแรกเอาอายุหลวงพ่อ อันนั้นก็เจริญพรนะโยมนะ ถ้าเกิด ยังไม่ได้ ไปไหนก็ร่วมกิจกรรมกันที่วัดศรีรัตนธรรมาราม วันนี้เป็นวันสงกรานต์ ถ้าพูดว่าสงกรานต์คืออะไร ถ้าสงกรานต์จริงๆแปลว่าการย้าย หรือว่าการก้าวไป หรือว่าการย้ายไป ถ้าเรียกว่าวันสงกรานต์ ตามคติโบราณก็บอกว่าย้ายจาก ราศีหนึ่งไปอีกราศีหนึ่ง เรียกว่าการย้าย หรือว่าพูดอีกอย่างหนึ่งคือการก้าวไป เรียกวันสงกรานต์ เราได้อะไรบ้างจากวันสงกรานต์ พระอาจารย์ว่าถ้าเกิดเรามองให้เป็นธรรมะก็เป็นธรรมะ คำว่าวันสงกรานต์คือการย้ายหรือว่าการก้าว การที่เราจะก้าวไปเนี่ย เก้าหนึ่งเก้า สองเก้า หรือว่าเวลาของชีวิตของเรา เราผ่านมาแล้วไม่รู้กี่สงกรานต์ ผ่านมาแล้วไม่รู้ว่ากี่ปีที่เราผ่านมา ล้วนแล้วมีความเกี่ยวเนื่องกับเวลา อย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่า ยังกินจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ หมายถึงว่าเมื่อ มีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ก็ย่อมเสื่อมไปเป็นธรรมดา ดังนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่พระองค์ทรง ตรัสไว้ก็คือเรื่องของความไม่ประมาท เมื่อชีวิตของเราก้าวไป ตามกาลเวลาที่ชื่อว่าสงกรานต์คือการย้ายหรือว่าการก้าวไปย่อมมีความเกี่ยวเนื่องกับเวลา ทุกวินาทีแห่งการผ่านไปของชีวิตของเราตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบัน ที่ผ่านไปทุกขณะ ทุกวินาทีของชีวิต ก็เคลื่อนคอยไปตามความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ ว่าเมื่อมีการเกิดขึ้นก็จะมีการเสื่อมเป็นธรรมดา ไม่ต้องไปพิจารณาจากที่ไหน ไม่ต้องพิจารณาจากใคร พิจารณาจากตัวเรา ว่าปีแรก สองปีแรก สามปีแรกที่เราเกิดขึ้นมา อย่างโลกมนุษย์ เป็นมีพ่อมีแม่คอยอุปถัมภ์เลี้ยงดู เลื่อนมาเคลื่อนมาจนถึงปัจจุบัน บางท่าน สี่สิบ ปีบ้าง ห้าสิบ ปีบ้างเนี่ย เราเปลี่ยนไปหรือเปล่า เราเสื่อมไปหรือเปล่า อะไรบ้างที่เสื่อม บางคนก็ความคิดเสื่อม บางคนก็ความจำเสื่อม บางคนก็ ร่างกายเสื่อม บางคนก็สิ่งรอบข้างเสื่อม ไม่ได้เสื่อมธรรมดา เสื่อมแล้วก็หาย พิจารณาจากพระอาจารย์เอง จากที่คนที่เรารู้จัก เราคุ้นเคย ก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆ คำว่าหายไปคือชีวิตของแต่ละคนเหล่านั้นก็เริ่ม ทยอยสิ้นชีวิต บางคนเป็นญาติบางคนเป็นพี่บางคนเป็นน้องก็เริ่มหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลามัน ขึ้นเรื่อยๆเวลาก้าวไปเรื่อยๆดังนั้นท่านจึงบอกว่า วันเวลาเนี่ยล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ พระเจ้าจึงบอกว่าให้เราทำปัจจุบันขณะ ทำเดี๋ยวนี้ขณะนี้ตอนนี้ให้ดีที่สุดคือการ ไม่ประมาทในชีวิต สร้างบุญสร้างกุศล สร้างความดี ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานก็ดีการรักษาศีลก็ดีการทำสมาธิภาวนาก็ดีการคิดดีทำดีพูดดีปรารถนาดีต่อกันก็ดีเป็นสิ่งที่ต้องทำขณะนี้เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ อันไหนที่นำมาซึ่งความทุกข์ อันไหนอันนำมาซึ่งความไม่สบายใจแล้วก็พยายามตัดออกจากชีวิตของเรา เราก็จะทำปัจจุบันขณะทำการเวลาที่มันกำลังเคลื่อนไปในชีวิตของเราให้ดี เพราะว่าวันเวลา ย่อมกลืนกินสรรพสิ่งและตัวของมันเอง วันเวลาที่เราเจริญเติบโต วันเวลาที่เราทำอะไรต่อมีอะไรในชีวิตเราย่อมแลกมาพร้อมกับเวลาที่เราเสียไปด้วย ดังนั้นเมื่อเห็นอย่างนั้นเนี่ย เวลาชีวิตของเราเนี่ยเป็นชีวิตที่มีคุณค่าเพราะว่ามีเวลาที่จำกัด ดังนั้นเมื่อ เป็นชีวิตที่มีคุณค่ามีเวลาที่จำกัดก็ทำเวลาและทำคุณค่าของชีวิตให้ดี ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงเตือนพวกเราไว้แล้วว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงอย่าประมาทเพราะว่า ย่อมมีเกิดและมีเสื่อมเมื่อมีเสื่อมก็มีดับเมื่อมีดับก็มีสูญ กับชีวิตเราก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นวันสงกรานต์เนี่ย เราได้ตระหนักถึงเวลา ตระหนักถึงการที่มันเคลื่อนไปที่มันก้าวไปที่มันย้ายไปในทุกๆปีทุกๆขณะของชีวิตเรา เมื่อเป็นเช่นนั้นทำให้เราเห็นว่า เมื่อเวลามีคุณค่าก็ต้องทำเวลานี้ให้ดีที่สุดทำเวลาให้เป็นประโยชน์ เหมือนหลวงพ่อว่า อยู่ไปเพื่อทำความดีความดีคือเป็นประโยชน์ต่อตนเองเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น ความดีคือไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนคนอื่นอันนั้นชื่อว่าความดีนี่คือประการแรก ประการที่สองคือสิ่งที่ได้จากวันสงกรานต์พระอาจารย์ว่าเป็นการระลึกถึงพระคุณ ระลึกถึงพระคุณยังไงเพราะว่า วันสงกรานต์เนี่ยเป็นวันที่เราทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษ อย่างเช่นวันนี้โยม เอารูปบรรพบุรุษมา หรือว่ามาบังสุกุลอุทิศส่วนกุศลอย่างนี้เป็นต้นทำให้เรา ระลึกถึงผู้มีพระคุณ แสดงซึ่งความกตัญญูกตเวทิตาเกิดขึ้นในใจของเรา เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ด้วยลำพังไม่ได้ต้องอาศัยการพึ่งพาการพึ่งพิงการเอื้อเฟื้อการดูแลจากบุคคลอื่นถึงจะสามารถทำให้ ชีวิตตัวเราเจริญขึ้นมาได้ ดังนั้นผู้มีพระคุณเนี่ยจึงเป็น บุคคลสำคัญยิ่ง ในการ ทำให้ชีวิตของเรามาจนถึงปัจจุบันนี้ อย่างที่ท่านวานิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี ถ้าเกิดเราระลึกว่าเราจะเป็นคนดี ระลึกในใจว่า เราจะตอบแทนซึ่งพระคุณผู้มีพระคุณแล้วก็ต้องมีความกตัญญูกตเวทิตา ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงยกย่องอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีความกตัญญู ในสมัย ครั้งพุทธกาลที่พระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่มีพราหมณ์ท่านหนึ่งท่านจะมาบวช ไม่มีพระรูปไหนกล้าบวชให้เพราะว่าท่านอายุมากกว่าจะเป็นภาระเมื่อบวชเข้ามาแล้ว จึงเป็นที่มาเมื่อพระองค์ทรงทราบพระองค์ก็ทรงถามว่ามีพระรูปไหนบ้างในอารามเนี่ย ที่ระลึกถึงคุณของพราหมณ์คนนี้บ้างพระสารีบุตรท่านก็บอกว่าระลึกถึง ระลึกถึงอะไรระลึกถึงว่าพราหมณ์คนนี้เคยใส่บาตรข้าวหนึ่งทัพพีให้ เพียงหนึ่งทัพพีเท่านั้นท่านยังระลึกถึงคุณ เมื่อเป็นเช่นนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยให้พระสารีบุตรเป็นอุปัชฌาย์บวชให้ เพียงเพื่อเพียงแค่ระลึกถึงข้าวเพียงหนึ่งทัพพีพระองค์ทรงยกย่องอย่างยิ่งว่าพระสารีบุตรเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทิตา ดังนั้นพ่อแม่ ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องที่เลี้ยงเรามาท่านให้เรามากกว่านั้น ให้มากกว่าหนึ่งทัพพี ให้ ทุกสิ่งทุกอย่างจนเป็นชีวิตจิตใจของเราปัจจุบันจึงเป็นวันที่เรามาน้อมรำลึกถึงท่าน ถึงบุพการีชนผู้ที่ล่วงลับก็ดีผู้ที่ยังไม่ล่วงลับ เอาดอกไม้เอาพวงมาลัยเอาน้ำไปรดน้ำดำหัวขอพรอวยพรให้ท่าน อันนี้คือวันที่เราระลึก ถึงซึ่งพระคุณ หลวงพ่อท่านบอกว่า เราอาศัยสิ่งใดเราต้องรักษาสิ่งนั้นเพื่อจะได้อาศัยสิ่งนั้นไปนาน เรารักษาเราอาศัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่น้องในการดำรงชีวิตอยู่ให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองผาสุก เราก็รักษาสิ่งนั้นไว้เพื่อที่จะได้อาศัยสิ่งนั้นไปนาน ให้ท่านได้อยู่กับเรานานๆแม้กระทั่งท่านไม่อยู่แล้วเราก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เป็นวันที่เรามาน้อมรำลึก ถึงพระคุณ ในวันนี้ ก็คงจะสมควรแก่เวลาตอนนี้แปดโมงครึ่ง เณรมองหน้าพระอาจารย์แล้ว <laughs> ก็อนุโมทนากับ ญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนในที่นี้ แล้วก็ ในวันสงกรานต์ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญ นำความก้าวหน้าความผาสุกความรุ่งเรืองความเจริญความเป็นธรรมะ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บารมีธรรมในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อวิริยัง คุ้มครองป้องกันทุกท่าน ให้เจริญให้มีแต่ความสุขอันไหนเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัย เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สา ธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ